ไปดูกันที่จังหวัดเชียงรายนะคะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายก็ได้มีการแจกจ่ายอาหารกลางวัน จากรถครัวสนามปันสุข โดยใช้ผักสดเก็บใหม่ จากหมู่บ้านคลังอาหารค่ะ ต้นแบบของกองทัพภาคที่ 3 ค่ะ พันเอกพศินแสงคำรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายนำกำลังพลในสังกัดลงพื้นที่แจกจ่ายอาหารกลางวัน จากรถครัวสนามปันสุขผักสดเก็บใหม่ จากหมู่บ้านคลังอาหารต้นแบบกองทัพภาคที่ 3 ที่บริเวณสนามหน้าเทศบาลตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวน 1,000 คนค่ะ และ ISOC Delivery นะคะถึงบ้านผู้ยากไร้ รวมถึงผู้ป่วยติดเตียงที่ยากลำบากในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลแม่ยาว ตามโครงการรถครัวสนามปันสุข จัดรถครัวเคลื่อนที่จากมณฑลทหารบกที่ 37 พร้อมกำลังพลประกอบอาหารใส่กล่องภาชนะสำเร็จรูป พร้อมน้ำดื่มและผักสดเก็บใหม่ โดยมีประชาชนไปยืนรอรับจำนวนมากนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดขบวนรถจักรยานยนต์ค่ะนำข้าวกล่องส่งให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและเป็นผู้ป่วยติดเตียงถึงบ้านสำหรับโครงการนี้นะคะก็มีการแจกจ่ายอาหารกลางวันจากครัวสนามปันสุขให้กับประชาชนรวม 3 ตำบล 3,000 กล่องค่ะ โดยเริ่มต้นที่ตำบลแม่ยาว ตำบลรอบเวียง และตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายค่ะ